โอ้ยพี่น้องเบิ่งดอกนี้ครับ จนสิบ่เห็นเห็ดเนาะครับนี่ โอ้ ถ้าบ่ใส่แบตก็คือสิบ่ได้เก็บดอกครับดอกนี้ โอ้ยเหลือมาจนใหญ่พี่น้องปู๊ดขาครับ ป๊าด โอ้ยพี่น้องเห็ดอยู่ใต้ใบตองนี่ครับ ดอกบักใหญ่นี่ครับอยู่ใต้ใบตองเบิ่งดูพี่น้องสามดอกครับ พี่น้อง ขาแบบใหญ่ครับโอ้ยออกแล้วครับแบบ ดินแห้งๆก็ดอกงามแห้งเนาะครับพี่น้อง โอ้ยมาเลือกเก็บสามดอกนี้ก่อนเลยครับ นี่ครับพี่น้องสามดอกนี่แห้งงามครับนี่นี่ดอกน้อยๆก็มีเนาะนี่ครับกำลังออกมัน สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็อยู่กับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวคือเก่าแล้วครับวันนี้ก็อยู่กับบ่าวทิวครับบ่าวทิวสิพามาหาเลาะเล็บเก็บเห็ดครับ เก็บมาสามมื้อแล้วครับพี่น้องเห็ดตับเต่าครับไปหาเลาะเบิ่งคือเก่าแล้วครับเห็ดเผิงเห็ดหยังเหมือนครับ ไปลุ้นนำกันครับพิกัดเก่าครับ ป่าบนบกอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับ ไปเบิ่งกันเนาะครับว่าสิได้บ่ครับมื้อนี้ไปกันเลยครับพี่น้อง เห็ดเผิงเขาครับพี่น้องนี่โอ้ ดอกแคะๆเนาะครับนี่มื้อนี้ ดินก็แห้งๆครับแต่เห็ดอยากออกแห้งครับพี่น้อง อืมดอกพอดีเลยครับนี่ โอ้เบิ่งทีละพี่น้องแห้งๆจนดอกเห็ดแตกครับนี่โอ้ โอ้ย อยากบานแห้งพี่น้องนี่ โอ้ อีกครับพี่ โอ้ยแตกเหือบเบิดครับดอกเห็ด ดอกบ่ใหญ่นะครับพี่น้องหุ่มนี่ นี่ อืมดอกพอดีงามครับนี่ อืมดอกนี่ขาใหญ่พี่น้อง โอ้ยพี่น้อง บานนะครับมื้อนี้ โอ้ยเมื่อวานก็บ่เห็นเนาะพี่น้องใหญ่เร็วขนาดครับ นี่ อืม อืม ยังแข็งๆอยู่ครับนี่ถือกินไปครึ่งดอกครับ นี่ครับพี่น้องดอกนี้งามครับ นี่ เก็บสามมือเลยนี่ครับพี่น้อง ยังยั่งอยู่ครับ ดอกงามๆก็ยังยั่งอยู่เนาะครับโอ้ พี่แบบงามครับ ครับพี่น้องโอ้ยเมื่อวานก็สร้างบ่เห็นเนาะ ดอกบักใหญ่นึงครับนี่ พี่โอ้ย มันก็แนมยากแห้งเนาะพี่น้องเฮ็ดกระดอกดำ โอ้ยดำคึกมึกอยู่ครับอีกดอกนึงครับ ก็แจ้งแล้วครับพี่น้องแต่ก็ไต่แบตอยู่ครับ เพราะว่า ส่องเบิ่งเนาะครับมันก็ มืดๆแน่ครับมันหกครับ อุ้ยดอกนี่พี่น้องงามแห้งขาก็ใหญ่ๆเนาะครับพี่น้อง อืมพี่น้อง เหอะน้ำครับนี่ เออโอ้ย น้ำปักมือแล้วบัดนี้ นี่บุ้ย สัมพ่อบ่มีคนเอาเนาะพี่น้องเขาบ่เห็นครับ บ่าวทิวมาซองเบิ่งซะละบัดนี้ เสร็จครับพี่น้องนี่ดอกแบบใหญ่อุ้ย บุ้ยพี่น้องเบิ่งที่เลยเกือบบ่เห็นครับ ก็มีแต่น้ำซะละพี่น้อง เออเออเออโอ้ย บู บุ้ยเงาใหญ่แห้งครับบุ้ย ตันยักษ์อีกแล้วพี่น้อง นี่ครับอุ้ยงามแห้งครับดอกนี้ นี่พี่น้อง โอ้ยเมื่อวานก็คือบ่เห็นเนาะ เป็นแปลนครับดอกนี้ นี่ โอ้ยพี่น้องเบิ่งดอกนี้ครับ จนสิบ่เห็นเห็ดเนาะครับนี่ โอ้ ถ้าบ่ใส่แบตก็คือสิบ่ได้เก็บดอกครับดอกนี้ โอ้ยเรือมาจนใหญ่พี่น้องโอ้ยขาครับ ปาด ขาแบบใหญ่ครับ โอ้ยคักแห้งพี่น้องดอกนี้งามกูมูแล้วครับขานี่ โอ้ยปูน มันแข็งๆอยู่ครับนี่ โอ้ยพี่น้องดอกนี้เป็นแปลนเลยครับ แต่ว่าเมื่อวานก็บ่เห็นเนาะครับ นี่พี่น้องโอ้ยกำลังออกใหม่ก็มีครับ แต่บ่ฮู้ว่ามื้ออื่นสิหลายบ่เนาะครับพี่น้องมื้อนี้ก็เริ่มบางๆแน่แล้วครับ นี่ครับพี่น้องจุ่มแรกครับ นี่จุ่มแรกแหกหมานนะครับพี่น้องเห็ดเผิงเขาใหญ่ครับนี่ โอ้ย ดอกงามๆเลยครับ โอ้ยหลมเร็วแห้งเนาะพี่น้อง นี่ครับโอ้ย อืมดอกจุ่มๆกำลังงามเลยครับนี่ ขาแบบใหญ่ครับพี่น้องโอ้ย อืมกำลังออกใหม่ครับนี่ นี่ โอ้ย โอ้ พี่อีกครับพี่น้องพี่ นี่ครับดอกกำลังซ้ำนี่แล้วครับ โอ้ โอ้ยพี่น้องเฮ็ดอยู่ไต่ใบตองเนี่ยครับ ดอกบักใหญ่นึงครับอยู่ไต่ใบตอง แนมยากแห้งครับพี่น้อง นี่ พี่ครับเบิ่งนี่ครับพี่น้อง มันขึ้นบ่ได้ครับเฮ็ดนี่ ตรงนี้ใบตองหนาครับเบิ่งครับจนเน่าแล้วครับนี่โอ้ โอ้ยพี่น้อง ดอกพอดีงามเลยครับนี่ อืม นี่ครับโอ้ย ขาเป็นขาดอกเป็นดอกครับ อืม อืมดอกแบบอ้วนครับพี่น้องอุ้ยขากลมอุกปุกอยู่ครับดอกนี้ อืม อีกครับพี่ นี่ ดอกแบบอ้วนครับ อืมดอกนี้พี่น้อง แกงกำลังแสบครับซ้ำนี่ นี่ อืมสองดอกนี่พี่น้อง โอ้ยออกอยู่น้ำเงาใหม่เลยครับ ขี่ใหม่ตกใส่หัว <laughs> ดำเลยครับนี่ อุ้ยพี่น้อง เห็ดเผิ่งหวานครับนี่ พอแล้วครับบานนี่อุ้ย พี่ครับพี่น้อง พี่ ดอกกำลังงามๆเลยครับนี่ เอาเปาะแอะแปะขึ้นมานะครับ อืม นี่ครับ นี่ครับพี่น้องดอกเกิดใหม่ก็มีครับ นี่ อืมไข่ขายเห็ดเผิ่งขมเนาะครับพี่น้องนี่ นี่ อืม มาพอห่มหนึ่งนะครับพี่น้อง กำลังพอครับห่มน้อยๆครับห่มนี่ห่มบ่ใหญ่ครับนี่อุ้ยดอกแบบอ้วนครับพี่น้อง อืม สองดอกครับนี่ นี่งามๆครับ บู๊ยพี่น้องสามดอกครับนี่ อุ้ยห่มนี่ขายาวเนาะพี่น้อง อืม ขายาวดีขนาดนั้น บุ้ยขาดอกนี่คือเป็นจังสีเนาะ ตัดออกเลยครับพี่น้องนี่ อุ้ย ครับพี่น้องกำลังได้ซ้ำนี้ครับมื้อนี้ อืมสามชนิดสี่ชนิดแล้วครับเห็ดมื้อนี้ โอ้ยนี่พี่น้องนี่ ออกในโกนหองครับว้าย ขาอ่อนๆเลยครับนี่ นี่โอ้ โอ้ยพี่น้องดอกนี่บานแล้วครับนี่ โอ้ยบานแข็งๆครับ นี่พี่น้อง หุ่มใหม่แล้วนี่ครับนี่ มาเบิ่งกันครับว่าหุ่มนี่สิได้จักดอกเนาะพี่น้องมาลุ้นไปนำกันครับ ดอกกำลังงามๆครับ เบิ่งที่แล้วครับดินแห้งขนาดครับเห็ดแตกเหือเบิดครับ นี่ดอกแตกเลยครับ ดอกกำลังงามๆครับ เบิ่งที่แล้วครับดินแห้งขนาดครับเห็ดแตกเหือเบิดครับ นี่ดอกแตกเลยครับ อุ้ยดอกนี่ ได้กินน้ำดีบ่ครับนี่ ขาอ้วนตุปุเลยครับพี่น้อง โอ้ยเห็ดอยากออกแห้งเด้อพี่น้อง ฝนมาตกมาอีกบ่ครับจิกมือซองมือครับ ตกห่ำฝนโอ้ตกห่ำเห็ดอุ้ย ฝนข้างในก็มีพี่น้องเรียงเป็นแถวเลยครับบ้านนี้ หุ่มแห้งๆซะละพี่น้อง นี่ครับ อืมปุ่น ดอกบานแล้วครับนี่ นี่ครับนี่ ออกเป็นหมู่ตัวแล้วครับนี่ ปุ่นก็มีพี่น้องปุ่นออกยายไปเลยครับ อุ้ยดอกนี่ โอ้ นี่พี่น้องดอกน้อยๆก็มีครับนี่ นี่ โอ้ยบานนะ โอ้ย อยากออกแห้งพี่น้องเบิ่งดิแล้วครับ สองไฟใหม่ก็เริ่มออกครับนี่ พี่ครับอีกดอกนึงพี่ครับ แต่ว่าขาอ้วนอยู่เด้ครับนี่บางดอกก็อ้วนบางดอกก็จ่อยๆเนาะครับนี่ โอ้พี่น้องเบิ่งดอกนี่ครับ โอ้ย ถ้าฝนตกห่ำอีกจักบาทนี่โอ้ย คักแห้งแล้วครับเห็ดนี่ ครับพี่น้องมาเบิ่งนี่ครับโอ้ย ป๊าดพี่น้องขา โอ้เห็ดอยากออกแห้งเด้อพี่น้องนี่แต่ว่าดินมันบ่สุ่มเนาะครับ มาหลีออกน้ำหมองงาใหม่ทับไว้ครับอุ้ยดอกเห็ดเบิ่งขาพี่น้อง เบิ่งนี่ดอกอีกดอกนึงพี่น้อง อุ้ย อุ้ยขาพี่น้องอุ้ยคักแห้งครับ มันซ่อนขนาดครับขาเห็ดใหญ่แห้งพี่น้องเบิ่งบัดนี้ดอกนี่ ได้แล้วครับนี่ ไหนเนาะพี่น้อง นี่ เห็ดอยู่ในดินพี่ครับแข็งดินแก่นแกแดอยู่ครับดินแก่นแห้งครับเห็ด เว้ย เห็ดอยากออกแห้งพี่น้องได้ฝนบ่ตกครับเบิ่งดอกน้อยๆมันอยู่ในดินมันอยากออกครับ โอ้ โอ้เห็ดกะหรี่ออกเนาะพี่น้องนี่ หาหมองสนหมองได้หมองมีดินซุ่มๆครับ แต่ว่าขาใหญ่แห้งครับหุ่มนี่ พี่โอ้ย มาเบิ่งนี่ครับพี่น้องโอ้ย ขาแบบใหญ่ครับโอ้ยพอแล้วครับบัดนี้ ดินแห้งๆก็ดอกงามแห้งเนาะครับพี่น้อง โอ้ยมาเลยเก็บสามดอกนี่ก่อนเลยครับ โอ้ยขา ปาด ดินแห้งๆยังคือออกดอกงามดอกใหญ่แต่เนาะพี่น้อง พี่โอ้ยงามแห้งครับโอ้ย พี่มาเบิ่งพี่ครับบัดนี้ นี่ดอกใหญ่ โอ้ย ขายังคือใหญ่แท้นี่พี่น้อง ดอกแข็งกระเดยอยู่ครับโอ้ย เสียดายเด้ครับพี่น้องไฟใหม่ครับ ถ้าไฟบ่ใหม่แห้งสิออกหลายกว่านี้ครับโอ้ยดอกนี่ ขาครับโอ้ย ยางมาพอ โอ้ย พี่โอ้ยงามสุดดอกเนาะครับ ครับพี่น้องครับ ได้ซ้ำนี้เนาะครับหุ่มนี้ครับเฮ็ดเผิงเขาครับพี่น้องอุ้ยม่วนแห้งครับ ยางเขามาพอหุ่มนี้ คิดว่าสิบ่ออกแล้วครับพี่น้องเพราะว่าไฟมันใหม่ครับ แต่ก็ออกอยู่ครับออกมีแต่ดอกงามๆซ้ำแล้วครับพี่น้องอุ้ย วันนี้ก็สิหาลงไปเรื่อยๆเนาะครับพี่ ก็สิอวยลงแล้วครับหาอีกอยู่ครับจักหน่อยครับไปครับ นี่พี่น้องโอ้ยยางลบเมื่อมาพอนี่ครับ เห็ดเผิงเหลืองครับอุ้ย เบิ่งเด้อพี่น้องมันความงาม บัวอุ้ย นี่พี่น้องสิให้เบิ่งนี่ครับ นี่ครับนี่ เห็ดกำลังสิออกใหม่ครับแต่ว่าดินแก่นเลยครับผมสิเอาไว้ยังสีเนาะครับ เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องว่าสิใหญ่บ่ สิบ่พกบ่หยังเลยครับนี่มาเอาซุ่มนี่กัน โอ้ย บ่เคยเก็บจักเทื่อเด้ครับหุ่มนี่ ยางว่าพอเหลืองเออเฮ้ออยู่ครับโอ้ คักขนาดเนาะพี่น้อง โอ้ยหมาแห้งครับมื้อนี้ โอ้ยคุณครับข้างเทิงอีกสามดอกแห้งงามครับนี่ครับพี่น้องสามดอกนี่แห้งงามครับนี่นี่ดอกน้อยๆก็มีเนาะนี่ครับกำลังออกนะ นี่พี่น้องไฟใหม่เด้นี่ครับ ปลาไฟใหม่เฮ็ดก็อยากออกแห้งเลยครับแต่ฝนตกแห้งๆนี่โอ้ยคือสิออกหลายครับ โอ้ยงามแห้ง โอ้ ขาอ้วนตุ๊ปุอยู่ครับขากับดอกสีซ้ำกันเลยได้นี่ครับพี่น้องอุ้ยเป็นตะแกรงแสบแห้งครับพี่น้อง นี่พี่น้องอุ้ยปล่อยอีกแล้วครับเพชรเพิงเหลืองครับ อุ้ยขา ขากับดอกนี่ซ้ำกันเลยเนาะครับพี่น้องอู้งามแห้งครับ นี่อุ้ย บ่ค่อยพอหลายเนาะพี่น้องแต่ว่า พอมองกระดอกสองดอกแต่ว่าก็มีแต่ดอกงามๆครับพี่น้องเบิ่งที่ละพี่ โอ้ย นี่พี่น้อง โอ้ นี่ขาแบบใหญ่ครับนี่อุ้ย ออกออกอยู่น้ำขางโพดเนาะครับพี่น้องห่มนี่ เห็ดเผิ่งเหลืองครับโอ้ย นี่ โอ้ย โอ้ยสามดอกครับพี่น้อง อืม ดอกเหลืองๆเลยครับนี่ โอ้ยบางห่มก็ออกบางห่มก็บ่ออกเนาะพี่น้อง แล้วแต่สิเข้าถือกองครับนี่ โอ้ย เอาละครับพี่น้องได้เวลากลับบ้านแล้วเนาะครับ โอ้ยมานอีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ มาเบิ่งครับพี่น้องโอ้ย มื้อนี้บ่าวเที่ยวกับมานหลายเห็ดเนาะครับ ก็มีเห็ดเผิ่งตับเต่าเห็ดเผิ่งเขาครับ แล้วก็เห็ดเผิ่งหวานครับนี่มาได้ก่อนสิเมื่อก็ เห็ดเผิ่งเหลืองครับพี่น้องมีแต่ดอกอปูอิปิงามๆครับขาตันๆครับพี่น้อง อุ้ยหมานแห้งเนาะครับมื้อนี้ ครับจังไดก็อย่าลืมฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปเนาะครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวที่สิขอตัวลากลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับ